สวัสดีครับ ครับคลิปนี้ก็ยังมาอยู่กับ พี ซี สองร้อยรุ่นหน้านะครับ เป็นงานขุดสระเอาดินนะครับ งานก็เพิ่มมาอีกสี่ร้อยเที่ยวนะครับ ไม่รู้ดินจะพอหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มี พี ซี สองร้อยรุ่นหน้าอยู่สองคันนะครับ แต่คันทางด้านนั้นเป็นคอนโซลสั้นนะครับ แต่คันนี้คอนโซลยาวครับ รถวิ่งทั้งหมดก็ สิบ สิบคันได้ครับ รถหกล้อสิบคันได้นะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จก็ลุยกันต่อครับ อ๋อดูการเซตดินครับเซตดิน นี่ เอาหลุดครับหลุด นี่ครับเซตดินนะครับ สระก็จะเป็นแนวนี้นะครับนี่ครับ เป็นแนว ยาวมาเลยครับ แต่ตกลงไปก็ไม่มีทางที่จะขึ้นได้นะครับ แซะปุ้งกีครับ รถก็ยังอยู่ด้านหลังอีก สามคันนะครับ สามคันครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ที่ยังมาไม่หมดอีกนะครับ ประมาณเก้าคันสิบคันครับ รถวิ่ง ตอนนี้งานเพิ่มมาอีกสี่ร้อยเที่ยวนะครับ ดินพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเนี่ย คันนี้สวิงหน้าหลังนะครับสวิงครับหน้าหลังครับ เอาคันแรกครับคันแรก คันแรกใครล่ะ ดินกุศะนี่นานๆจะวิ่งสักครั้งนะครับ ไม่ได้มีบ่อยๆครับ ล้วงสุดแขนเลยครับสุดบูมครับรอบเดียวจบรถไม่ต้องลงชั้นสองครับ เพราะว่าถึงน้ำเลยครับ น้ำออกแล้ว เสียดายไม่ได้ลงชั้นสองครับ จะดูความแรงรถแต่ละคันสักหน่อยครับที่จริงลงชั้นสองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ สี่เมษายนนะครับ วันเสาร์สี่เมษายนครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ อากาศร้อนมากเลยครับ หลังจากที่พักเที่ยงนะครับกินข้าวเสร็จก็ลุยกันต่อครับ ตอนเช้าได้คันละแปดเที่ยวครับตอนเช้า สิบคันนะครับแปดสิบเที่ยวแล้วครับตอนเช้า คันนี้ตักวันหนึ่งเกือบสองร้อยเที่ยวนะครับ ตักวันหนึ่งเกือบสองร้อยเที่ยวครับ โอเคครับไปแล้วครับ สองร้อยสิบรถแรงครับรถแรงครับ อันนี้เป็นอีซูซุเดก้าครับ เครื่องน่าจะสองร้อยครับยูโรทูนะครับ บางคนใหญ่ครับ นี่ขนาดช้าๆนะครับ รถไม่ได้เร็วนะครับรถช้ามากนะครับแต่ว่าวันหนึ่งเกือบสองร้อยเที่ยวนะครับตัก ช้าแต่ชัวร์ครับแก่แต่เก่านะครับ คนขับก็อายุได้ๆกันนะครับกับรถแบคโฮครับ อายุน่าจะพอๆกันกันพอๆกันครับ รถวิ่งทั้งหมดสิบคันนะครับสิบคันครับ ส่วนมากจะเป็นอีโน่นะครับ อีซูซุนี่มีอยู่รู้สึกว่า น่าจะสามคันครับ แล้วก็เป็นฟูโซ่หนึ่งคันครับ ที่เหลือก็จะเป็นอีโน่นะครับ ส่วนมากจะเป็นยางแปดนะครับ ยางพันมีสองคันนะครับ ยางพันมีสองคันครับ ยางพันพันพันยี่สิบนะครับ ยางสิบยี่สิบครับ ส่วนมากจะเป็นยางแปดนะครับ แปดจุดสองห้า อันนี้เป็นนีโน่ร้อยเจ็ดห้าครับ แล้วก็คันที่ถอยมาเป็นนีโน่สองร้อยสิบครับ ส่วนใหญ่จะมีร้อยเจ็ดห้านะครับอีโน่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นร้อยเจ็ดห้านะครับ อีโน่สองร้อยสิบมีอยู่คันเดียวครับแล้วก็อีซูซุสองร้อยสิบมีสองคันครับ แล้วก็เป็นฟูโซ่ร้อยเจ็ดนะครับ เก่าเจอเก่าครับ คนขับกับรถแมคโครก็น่าจะได้ได้กันครับนี่แหละครับเขาเรียกว่า เก่าเจอเก่าครับ นี่ข้างประตูยังเขียนอยู่เลยครับมันทุกเม็ดนะครับ ข้างประตูรถแมคโครครับ มันทุกเม็ดครับ งานเข้ามาอีกสี่ร้อยเที่ยวครับไม่รู้ว่าจะดินดินจะพอหรือเปล่านะครับ สิบล้อมาครับสิบล้อ สิบล้อเขาจะไปวิ่งอยู่คันนู้นนะครับคันเดียวครับ พี ซี สองร้อยรุ่นหน้าเหมือนกันครับคันนู้นเป็นคอนโซลคอนโซลจะสั้นนะครับคอนโซลสั้นครับ อันนี้คอนโซลยาวครับ อันนี้รุ่นชกมวยนะพี่น้องนะชกมวยครับคันนี้ เหยียบล้วงให้สุดนะครับแล้วไปหยุดเทดินที่นาขานะครับ ถ้าตำรวจไม่จับแค่ขอนนะครับ ถึงนาขาแน่ครับ เป็นงานเที่ยวนะครับงานเที่ยวเราวิ่งไม่เยอะนะครับใส่ไม่เยอะครับ ไม่ใช่อันแบกนะครับ นี่ดูการแซะดินครับ มาเป็นลายมาเลยครับแซะดินครับนี่ครับ แต่ดินดินนี้มันดีนะครับพี่น้องอ่ามันไม่ติดดำนะครับ มันจะเป็นทรายอยู่ด้านล่างนะครับ ตักติดน้ำไปก็มันไม่ติดดำนะครับ ดินไม่ติดดำครับ เหลือเชื่อครับ ผมคิดว่าเจอดินเปียกแบบนี้เรียบร้อยเลยครับดำที่จริง เคลียร์ กันตายครับ แต่ว่า มันไม่ติดนะครับดำเหลือเชื่อเลยครับ คันที่ถอยมาเป็นร้อยเจ็ดห้านะครับร้อยเจ็ดห้าอีโน่ครับ <coughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบก่อนนะครับอากาศร้อนมากครับ เนี่ยมายืนถ่ายอยู่กลางแดดนะครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ